การตั้งค่าการอนุมัติ เป็นการกำหนดสิทธิการอนุมัติเอกสารใบเสนอราคา ผู้บริหารสามารถตรวจสอบเอกสารและพิจารณาอนุมัติออนไลน์ โดยสามารถระบุเหตุผลในการอนุมัติหรือไม่อนุมัติได้ ระบบจะแจ้งผลผ่านอีเมลให้ผู้ขออนุมัติทราบผลทันทีค่ะ วิธีการตั้งค่าการอนุมัติ ก่อนอื่นจะต้องทำการกำหนดสิทธิผู้อนุมัติของเอกสารก่อน ผู้ใช้สามารถแก้ไขผู้อนุมัติเริ่มต้นได้ โดยกดปุ่มผู้อนุมัติ เพื่อดูรายการผู้อนุมัติเอกสารที่ระบบได้บันทึกข้อมูลเริ่มต้นให้ค่ะ ผู้ใช้สามารถกดปุ่มดินสอที่รายการบริษัทเพื่อปรับปรุงแก้ไขข้อมูลผู้อนุมัติ จากนั้นทำการกดปุ่มบวกเพื่อเพิ่มผู้อนุมัติ ระบบจะแสดงหน้าจอรายชื่อพนักงานที่ถูกเลือกให้มีสิทธิการอนุมัติค่ะ หมายเหตุ อย่าลืมกดปุ่ม checkbox สิทธิการอนุมัติด้วยนะคะ ถ้าหากเลือกพนักงานมาแล้ว แต่ไม่ได้เลือก checkbox สิทธิการอนุมัติของพนักงานนั้นๆ ก็จะยังไม่มีสิทธิการอนุมัติเอกสารค่ะ ถ้าหากผู้ใช้ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม save ได้เลยค่ะ จากนั้นเป็นการตั้งค่าลำดับการอนุมัติ ให้ผู้ใช้กดปุ่ม New ทางด้านขวาของหน้าจอค่ะ จากนั้นกำหนดหัวข้อ บริษัท หน่วยงาน ประเภทการอนุมัติ โดยประเภทการอนุมัตินั้นจะมีให้เลือก สาม รูปแบบ แบบลำดับขั้น คือการตั้งค่าให้ระบบส่งเอกสารให้ผู้อนุมัติตามลำดับ หนึ่ง สอง สาม เมื่อผู้อนุมัติลำดับที่ หนึ่ง ทำการอนุมัติแล้ว ผู้อนุมัติคนที่ สอง จึงจะทำการอนุมัติต่อได้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกคนค่ะ แบบตามจำนวนผู้อนุมัติ คือการตั้งค่าให้ระบบส่งเอกสารให้ผู้อนุมัติทุกคนที่กำหนดไว้ ผลการอนุมัติจะอ้างอิงตามจำนวนผู้ที่ตั้งค่าไว้ค่ะ แบบตามราคารวม คือการตั้งค่าให้ระบบส่งเอกสารให้ผู้อนุมัติตามยอดราคาที่กำหนดค่ะ เมื่อเลือกประเภทเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเป็นการกำหนดตัวเลือกการอนุมัติ โดยอนุมัติอัตโนมัติ เป็นการกำหนดให้อนุมัติเอกสารนั้นทันที แจ้งเตือนผู้อนุมัติทางอีเมล ระบบจะมีการแจ้งเตือนผ่านอีเมลให้ผู้อนุมัติทราบผลด้วย ส่งอีเมลถึงผู้รับผิดชอบ ระบบจะมีการแจ้งเตือนผ่านอีเมลให้กับผู้ขออนุมัติ แนบไฟล์ ระบบจะแนบไฟล์ใบเสนอราคาให้ด้วยค่ะ เมื่อกำหนดในแท็บข้อมูลทั่วไปเรียบร้อยแล้ว ไปที่แท็บผู้อนุมัติ จากนั้นเพิ่มผู้อนุมัติโดยการกดปุ่มบวก ผู้ใช้งานสามารถทำการกดลูกศรขึ้นหรือลง เพื่อเลื่อนลำดับผู้อนุมัติได้ค่ะ จากนั้นทำการตรวจสอบรายละเอียด ถ้าหากเรียบร้อยแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมในการใช้งาน ท่านสามารถติดต่อทีมงานตามช่องทางที่ขึ้นมานี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ